สวัสดีค่ะ เรา BK Metal Sheet สาขารามคำแหงนะคะ ขอแนะนำผลิตภัณฑ์หลังคา metalsheet ที่สามารถช่วยให้บ้านของคุณเนี่ยเย็นสบายมากขึ้น เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าอากาศเมืองไทยมันร้อนแค่ไหน การเลือกหลังคา metalsheet แบบมีฉนวน PU โฟมเนี่ยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งค่ะที่สามารถทำให้บ้านของคุณเย็นขึ้น แถมยังประหยัดค่าไฟได้อีกด้วย แต่คุณยังไม่ทราบใช่ไหมคะว่าหลังคา metalsheet แบบมี PU โฟมเนี่ยพิเศษกว่าหลังคาแบบอื่นยังไง วันนี้เรามาทำความรู้จักกับหลังคาชนิดนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณสมบัติพิเศษของหลังคาชนิดนี้ก็คือ 1. มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทาน เรามาลองทดสอบกับพนักงานของเราซึ่งมีน้ำหนักถึง 120 กิโลกรัมเลยทีเดียว เห็นไหมล่ะคะว่า PU โฟมของเราเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้มากแค่ไหน 2. ดูดซับเสียงเป็นอย่างดี เพราะเป็นวัสดุเดียวกันกับที่ใช้ในห้องบันทึกเสียง เรามีคลิปทดสอบเปรียบเทียบระหว่าง metalsheet แบบไม่มีฉนวน PU โฟมและแบบมีฉนวน PU โฟมให้ชมกันค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่า PU โฟมช่วยได้จริงๆ 3. สามารถป้องกันความร้อนเข้าสู่ภายในบ้าน และยังรักษาความเย็นภายในบ้านได้เป็นอย่างดี ประหยัดค่าไฟสุดๆไปเลยค่ะ 4. ไม่ดูดซึมน้ำ ไม่เก็บความชื้น จึงมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน สำหรับท่านใดสนใจสามารถติดต่อเราได้ง่ายๆ ที่เบอร์ 02-543-8322 หรือแวะเข้ามาชมสินค้าได้ที่ BK Metal Sheet สาขารามคำแหง ตั้งอยู่ที่ซอยรามคำแหง 209 เปิดบริการจันทร์ถึงเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ที่นี่มีพนักงานพร้อมต้อนรับทุกท่าน รับรองได้ว่าสินค้าถูกคุณภาพดี ราคาไม่แพงแน่นอนค่ะ